Agency Dream Abroad นะคะ เราเป็น Accredited Agent ของอาองค์กร ICEF นะคะ หรือว่า International Consultants for Education and Affairs นะคะ ICEF เป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงสถาบันการศึกษา และตัวแทนแนะแนวศึกษาต่อทั่วโลก องค์กรนี้เป็นที่รู้จักในการจัดงานประชุม แล้วก็นิทรรศการด้านการศึกษานานาชาติ รวมถึงให้การรับรองตัวแทนแนะแนวการศึกษาที่มีมาตรฐานสูง พี่ตุ่มจาก Dream Abroad ได้รับเชิญให้ไปร่วมงาน ICEF Secondary Education ที่เมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ได้รับใบประกาศว่าเราเป็น Trusted Agency จากทาง ICEF อีกด้วยนะคะ นักเรียนและผู้ปกครองมั่นใจได้เลยค่ะว่า Dream Abroad เป็นเอเจนซี่ที่ได้รับการรับรอง และก็สถาบันที่เราเป็นตัวแทนนะคะ ก็มีความน่าเชื่อถือเป็นไปตามมาตรฐานขององค์กรระดับโลกนะคะ ภายในงานเราได้พูดคุยกับตัวแทนโรงเรียนมัธยมจากประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา อเมริกา แล้วก็ประเทศอังกฤษนะคะ รวมทั้งหน่วยงานการศึกษาเช่น Canadian Association of Public School หรือว่าย่อว่า CAPSI นะคะ เป็นหน่วยงาน Canadian Homestay Network นะคะ หรือว่าองค์กร Guardianship ที่ดูแลนักเรียนต่างชาติในประเทศต่างๆ ค่ะ หลาย ๆ โรงเรียนนะคะ มีทุนการศึกษาให้นักเรียนไทยตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง หมื่นห้าพัน เหรียญกันเลย มีทั้งที่เป็น academic based นะคะ ก็คือประเมินจากผลการเรียนของน้อง ๆ หรือว่าเป็นแบบ need based นะคะ ก็คือประเมินจากสถานะทางการเงินของผู้ปกครองนะคะ โดยการสมัครทุนเนี่ยก็จะมาจากการเขียน essay เพื่อส่งให้ทางโรงเรียนประเมินนะคะ สนใจเรียนมัธยมต่างประเทศสอบถามข้อมูลค่าใช้จ่าย ให้เราช่วยนำเสนอโรงเรียนและทุนการศึกษา สามารถทักมาสอบถามพี่ๆ Dream Abroad ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใคร ๆ ก็ไปได้